สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Red Daily ประจำวันที่ 22 กันยายนนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเล่าให้ท่านได้รับฟังกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเรื่องราวของอเล็กซ์ เตเลสนะครับ แบ็กซ้ายตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของตน หลังจากที่ยังไม่ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่เลยแม้แต่นัดเดียว แบ็กซ้ายชาวบราซิเลียนได้รับอาการบาดเจ็บข้อเท้าระหว่างการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมในพรีซีซั่นทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องพักยาวไปเป็นเวลา 1 เดือนโดยคาดการณ์ว่าสามารถกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในเดือนกันยายน แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นเขาในสนามแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามล่าสุดอเล็กซ์ เตเลสก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องถึงอาการของตนว่าเขารู้สึกดีขึ้นแล้ว และกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อรอโอกาสการกลับมาสู่ทีมอีกครั้ง ผมไม่รู้สึกมีความสุขกับมันเท่าไหร่ แต่ก็อาศัยโอกาสนี้ในการทำงานหนักมากขึ้น ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นมาก ผมรู้สึกเตรียมตัวได้ดี และแข็งแกร่งขึ้นรวมถึงสภาพร่างกายและจิตใจ ผมตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้กลับมาอีกครั้ง เมื่อใดก็ตามที่ผมได้โอกาสลงสนาม ผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อแมนยูไนเต็ดเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุด แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอเล็กซ์ เตเลสก็ยังคงอยู่ในระบบการเรียกความฟิตแหละครับ ตอนนี้ลุค ชอก็ทำงานอย่างหนักเพียงคนเดียวครับ โดยที่ไม่มี rotation เลย และการกลับมาของอเล็กซ์ เตเลสเนี่ยน่าจะช่วยให้ squad depth ของแมนยูเนี่ยได้มีการ rotation กันมากขึ้นนั่นเองครับ เรื่องที่ 2 ครับ เป็นเรื่องของอองโตนี่ มาซิยาลนั่นเองครับ ตามรายงานของยูโรสปอร์ตนะครับ ก็มีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ได้ไฟเขียวเปิดให้อองโตนี่ มาซิยาลเนี่ยย้ายได้ในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับอองโตนี่ มาซิยาลดูเหมือนว่าจะตกเป็นตัวสำรองแบบแน่นอนแล้วครับ เนื่องจากการมาถึงของคริสเตียโน โรนัลโดรวมถึงฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเมสัน กรีนวูดในช่วงเปิดฤดูกาลมาซิยาลพยายามอย่างหนักนะครับในช่วงพรีซีซั่นและอยากกลับเข้ามาสู่ทีมโอเลกุนนาร์ โซชาอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าเขายังไม่สามารถทำผลงานได้เข้าตากุนซือผีแดงและแนวโน้มว่าจะได้รับโอกาสในสนามเนี่ยน้อยลงไปอีก เพราะว่าเอดิสัน คาวานี่ก็กำลังกลับมา รวมถึงเรามีกองหน้าอย่างคริสเตียโน โรนัลโดอยู่แล้ว โอกาสที่จะได้ลงของมาซิยาลเนี่ยก็ลิบหลี่ลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยทางทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะได้เงินราวๆ 40 ล้านปอนด์ในการปล่อยมาซิยาลออกไปครั้งนี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องของการเคลียร์ภาระของค่าเหนื่อยนะครับที่มาซิยาลรับอยู่ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และยังเหลือสัญญาอีกถึง 3 ปีนะครับทำให้มาซิยาลเนี่ยก็ดูมีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับที่จะได้ย้ายออกในช่วงมกราคม มาซิยาลนะครับยิงไปเพียง 7 ประตูจากการลงสนาม 36 นัดในฤดูกาลที่แล้ว และเขาก็ยังฟอร์มฝืดอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยซีซั่นนี้เนี่ยยังไม่มีสกอร์แต่อย่างใด และได้รับโอกาสลงไปเพียง 5 นัดเท่านั้นเองนะครับริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เอ่ยปากชมนะเจสซี่ ลินการ์ดที่ได้เป็นฮีโร่ยิงประตูชัยในเกมที่ชนะเวสต์แฮม 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองกลางตัวรุกวัย 28 ปีเพิ่งจะเป็น super sub ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อเขาถูกส่งลงไปเป็นตัวสำรอง และเป็นการทำประตูชัยเหนือขุนค้อนในนาทีที่ 89 ก่อนหน้านี้นะครับลินการ์ดเพิ่งถูกแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวิจารณ์อย่างหนักจากการคืนหลังผิดพลาดนะครับส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มไปนะครับในนัดแรก และตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะแก้ตัวได้ดีนะครับเพียงเวลาแค่นัดเดียวเจสซี่ลินการ์ดก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขามีความมุ่งมั่นนะครับและมีประโยชน์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากนะครับและก็ต้องรอให้โอกาสต่อไปนะครับสำหรับเจสซี่ลินการ์ดถ้ามีความมั่นใจแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเจสซี่ลินการ์ดน่าจะแสดงอะไรให้เราเห็นได้เยอะแยะมากมายครับในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับและเรื่องสุดท้ายครับเป็นการ preview ก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมอีกครั้งครับในศึกคาราบาวครับรอบ3นะครับสำหรับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้แบบ 100% นะครับก็คือมาคัสแรดฟอร์ดที่ยังไม่ฟิตนะครับและก็ต้องอยู่ในกระบวนการเรียกการฟิตเช่นเดียวกับอามัดเดียโลที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนฟิลโจนดีเนสันนะครับอเล็กซ์เตเรสและก็เอเดนสันคาวานี่เนี่ยมีโอกาสจะได้ลงนะครับแต่ก็ต้องดูครับว่าเขาจะฟิตมากพอที่จะลงในเกมนี้หรือเปล่านะครับส่วนทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไม่มีวิสตันลีดนะครับกองหลังตัวกลางที่ยังคงบาดเจ็บอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแต่จะได้การกลับมาของกองหน้าตัวเก่งของเขาครับอย่างมิเกลอันโตนิโอนะครับที่โดนแบนไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้กลับมาเล่นในศึกคาราบาวคัพเนี่ยก็ไม่ได้โดนแบนแต่อย่างใดนะครับจะกลับมาช่วยเป็นหัวหอกให้กับทีมก็ถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากๆครับสำหรับมิเกลอันโตนิโอนะ line up 11 ตัวจริงของแมนยูที่คาดการณ์มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับทอมมี่ตันจะได้เป็นผู้รักษาประตูนะครับในส่วนของชุดกองหลังนะครับจะมีวิกเตอร์เดเลิฟได้ยืนคู่กับเอริกบายี่อีกครั้งนะครับแบ็กซ้ายเป็นอเล็กซ์เตเลสนะครับส่วนแบ็กขวาเป็นเดียโก้ดาโลครับกองกลางตัวรับ2คนเนี่ยจะเป็นเนมันยามาติดครับและก็เป็นโอกาสของนอนนี่ฟานเดเบกจะได้ลงโชว์ฟอร์มอีกหนึ่งครั้งนะครับในส่วน3ประสานแดนรุกนะครับจะมีเจดอนซานโชเจสซี่ลินการ์ดและก็แอนโทนีลังกานะครับจะได้ลงมาประสานงานโดยมีหน้าเป้าเป็นทางด้านของอองโตนี่มาซิยาวนะครับหรืออาจจะเป็นคาวานี่ก็ได้นะครับก็ต้องรอดูความฟิตของเอดิสันคาวานี่อีกทีนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมก็มีรายชื่อคาดการณ์ดังนี้ครับมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับ ทางด้านของประตูเป็นอาเรโอล่านะครับกองหลังมีเครกดอสันกับทางด้านของเคิร์ตซูมาครับแบ็คขวาเป็นเฟเดริกแบ็คซ้ายเป็นมาซัวกูครับกองกลางตัวรับ2คนเป็นซูเซกกับมาร์คโนเบิลครับตัวรุก3คนมีเบนราม่าครับราซิชและก็ยาโมเลนโกครับส่วนหน้าเป้าเป็นมิเกลอันโตนิโอนั่นเองครับแน่นอนครับว่าเกมนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับแมนยูน่าจะต้องมีการ rotation เช่นเดียวกันนะครับก็ดูจาก 11 ตัวจริงที่คาดการณ์ก็จะเป็นตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอริกบายี่เดียโกดาโลแอนโทนีลังกาครับรวมถึงดอนนี่ฟานเดเบกด้วยนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าแมนยูจะสามารถผ่านเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 ได้หรือเปล่านะครับสำหรับเรื่องราวของวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Red Daily กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ